สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์กิติยานะคะ วันนี้มาเช็คดวง สิบสอง ราศี ในช่วงนี้มีเกณฑ์เจอกับอะไรบ้างค่ะ เริ่มที่ราศีแรกราศีเมษค่ะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ดีใจด้วยค่ะ ราศีพฤษภมีเกณฑ์ได้รถใหม่ค่ะ หรือว่าถ้าคุณไปเข้าประมูลแข่งขันอะไรนะคะ ก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะค่ะ ราศีเมถุนช่วงนี้หัวใจติดปีกนะคะ กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งมีเกณฑ์การเดินทางค่ะ ราศีกรกฎนะคะ ถ้าเคยติดสินบนอะไรไว้นะคะ ต้องไปจัดการแก้ไขนะคะ ไม่งั้นจะค้างสินบนค่ะ ติดติดขัดขัด ราศีสิงห์ค่ะ เขาบอกถ้าเจ็บป่วยช่วงนี้แสดงว่าจะได้เกณฑ์ มีเกณฑ์จะได้เจอหมอดีนะคะ หรือคนโสดเขาบอกว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่เข้ามาเยียวยาดูแลหัวใจคุณค่ะ ราศีกันนะคะค่ะช่วงนี้ฝนตกนะคะ มันก็เหมือนอาจจะเป็นช่วงจังหวะ ที่ไม่ดีค่ะ ก็คือรอให้ฝนหยุดตกค่ะ ปัญหาทุกอย่างที่มีมันก็จะค่อยๆคลี่คลายชีวิตจะดีขึ้น แต่คุณไม่โดดเดี่ยวนะคะ คุณก็มีคนเคียงข้าง ค่ะ ราศีต่อไปราศีตุลค่ะ เขาบอกว่าถ้ามีปัญหาค่ะ หรืออะไรค่ะ ให้คุยกันนะคะ ติดต่อสื่อสารกันค่ะ จะได้เข้าใจกันไม่ติดขัดค่ะ ราศีพิจิกมีเกณฑ์อาจจะไปชอบคนที่เขามีเจ้าของค่ะ หรือคุณเป็นคนที่คอยชอบแอบเช็คออบแอบส่องค่ะ ราศีธนูค่ะ เขาบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่ใน ในเลือกต้องเลือกเลือกได้นะคะค่ะ ระหว่างความถูกกับความผิดค่ะ ถ้าใครเขาจะให้ทำคุณทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ก็อย่าไปเลือกค่ะ ค่ะ ราศี มังกร ค่ะ คนที่อ้วนนะคะ แต่เห็นตัวเองในกระจกนะผอมค่ะ แสดงว่า คุณเองนะคะ ถ้าอยากให้คุณเป็นแบบนี้ คุณจะต้องปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้เป็นอย่างที่คุณตั้งใจหรือคุณฝันไว้ค่ะ ราศีกุมช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะ หรือมีเกณฑ์การตัดสินใจอะไรอย่างบางอย่าง แต่มันต้องระวังเพราะมันเป็นเรื่องของอาวุธค่ะ ราศีมีนค่ะ ทำอะไรผิดเอาไว้นะคะ หนีไม่พ้นนะคะ ยังไงมันก็ต้องถูกจับได้ เพราะว่าเขาล็อกเอาไว้อย่างเงี้ย ถ้าสุขภาพก็ต้องระวังพวกเกี่ยวกับข้อมือนะคะค่ะ ก็จบทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ถ้าถูกใจค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ